เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ ร้อย ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฐานะกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นค่ำคืนที่น่าจดจำของไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่โชว์ฟอร์มการเล่นนอกบ้านได้อย่างยอดเยี่ยม ปิดท้ายชัยชนะ สองต่อ ศูนย์ ที่เอติฮัดสเตเดียม ซึ่งถือเป็นชัยชนะนัดที่ สอง ของพวกเขาในเกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหนือทีมจากอังกฤษ โดยเสมอ หนึ่ง และแพ้ แปด นัด น่าประหลาดใจที่กวาร์ดิโอลาเลือกที่จะเปลี่ยนผู้เล่นในเกมยุโรป โดยเปลี่ยนผู้เล่นถึง สิบ คนจากชุดที่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่พ่ายแพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองต่อ หนึ่ง เมื่อวันเสาร์ ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เปลี่ยนแปลงไปมาก เริ่มต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยม โดยนาธานอาเก้บีบให้มาร์คเฟลคเคนต้องเซฟลูกยิงอย่างชาญฉลาดที่เสาแรก อย่างไรก็ตามเลเวอร์คูเซนกลับมาตั้งสติได้รวดเร็วจากความตื่นตระหนกในช่วงต้นเกม และสร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าบ้านด้วยประตูขึ้นนำในช่วงกลางครึ่งแรก ทีมจากเยอรมนีเล่นได้อย่างเฉียบคมในการจ่ายบอลจากหลังขึ้นหน้า จบเกมด้วยคริสเตียนโคฟาเน่ซัดลูกครอส ให้อเล็กซ์กริมาลโดซัดเรียดผ่านเจมส์ทรัฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ประเดิมสนามเป็นครั้งแรกใน ยู ซี แอล ฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เกือบตีเสมอได้ในช่วงท้ายครึ่งแรก เมื่อทิจานี่ไรเดอร์สถูกเฟลคเคนปัดลูกยิงด้วยเท้าขวา กวาร์ดิโอลาไม่ประทับใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงแรก จึงส่งฟิลโฟเดน เชเรมี่โดกู และนิโก้โอไรลี่ลงสนามในช่วงพักครึ่ง เพื่อเร่งเกมการเล่นที่ไม่ค่อยดีนัก อย่างไรก็ตามผู้เล่นสำรองยังคงหาจังหวะได้ เมื่อแพทริกชิคขยายความได้เปรียบให้กับเรเวอร์คูเซนภายใน สิบ นาทีหลังเริ่มเกมใหม่ กองหน้าผู้มุ่งมั่นรายนี้พุ่งตัดหน้าอาเก้โหม่งบอลผ่านมือทรัฟฟอร์ดอย่างแม่นยำ จากลูกเปิดโค้งของอิบราฮิมมาซา เข้าไปทำประตูในเกมยุโรป สอง นัดติดต่อกัน ไม่นานนักกวาร์ดิโอลาก็เรียกตัวเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของเขามาร่วมทีม ซึ่งเกือบจะสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจทันที เมื่อพุ่งทะยานทะลุเข้าไปยิงประตู แต่กลับถูกเฟลคเคนที่ยืนตัวใหญ่สกัดเอาไว้ นักเตะชาวดัตช์รายนี้เซฟลูกฟรีคิกช่วงท้ายเกมของไรอันเชอร์กีได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง และช่วยให้เลเวอร์คูเซนคว้าชัยชนะนัดที่ สอง ของลีกได้สำเร็จ ทีมของแคสเปอร์ฮูแมนขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม และตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ หก อยู่เพียง สอง คะแนน ซึ่งเสียสถิติไร้พ่ายในรายการนี้ไป Man of the Match นัดนี้ได้แก่แพทริก ชิคครับ